และ คณะกรรมการสถานศึกษาทุกท่านนะครับ วันนี้ผมไม่พูดมากเพราะว่ากินเวลามาเยอะ เดี๋ยวไอ้ คนยโสจะมาหานะครับ ครับแนวทางของโรงเรียนบ้านเนินเขียวนะครับ หนึ่งจะให้มีงบประมาณเช่นจะทำผ้าป่า หรือ เรียอะไรจาก ส่วนไหนก็ได้ให้มีส่วนร่วมนะครับ สองปรับปรุงภูมิทัศน์ แหล่งเรียนรู้ของโรงเรียนครับสาม อยากให้นักเรียน นะครับ ได้เรียนรู้ถึงการปลูกผัก หรือเลี้ยงสัตว์เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงปลานะครับ อย่างเช่นเมื่อวาน ผมประทับใจมากผมไปดู แล้วไปนี้ผมจะบอกท่านผอ.ให้จัดทำเงินเพื่อ เป็นโครงการเพื่อ เพราะมันจะข้างหน้านะครับ เป็นครูบาอาจารย์นี่จะน้อยมาก นะครับเรียนปริญญาจบมาก็ไม่มีที่ทำนะครับไม่มีงานทำฉะนั้นเกี่ยวกับการเกษตร อันนี้เป็นหลักของปู่ย่าตาทวดนะครับอยากให้เป็นอย่างนั้น นะครับ สาม ครับ สี่นะสี่สี่ ส่งเสริมความเข้มแข็ง ให้กับชุมชนและ สร้างความสัมพันธ์นะครับ กับสถานบริการสถานศึกษา นะครับ อันนี้ ผมมั่นใจเหลือเกินว่าชุมชนของเรานะครับเช่น ทุกโรงเรียนที่มาร่วม ผมมั่นใจเหลือเกินว่าท่าน มีความสำคัญแน่นอนกับชุมชนชุมชนก็ให้ความร่วมมือกับสถานศึกษาทุกท่านครับคือ ผู้ตัวอย่างง่ายๆว่าเป็น ผู้นำ เมื่อเป็นประธานหรือเป็นกรรมการในทุกท่านนะครับ เราต้องนึกถึง สามอย่างคือบวรไม่ใช่บวชไม่ใช่บอลนะครับ บอลคือบ้านบอลคือวัดรองคือโรงเรียนนะครับต้องมีสามอย่างคู่กันถึงจะอยู่ได้ นะครับ ฉะนั้นผมขอฝาก กับผอ.ทุกท่านและคณะกรรมการทุกท่าน ตามที่โรงเรียนต่างๆได้เสนอได้มา ฝากความคิดและอยากให้ทำ อย่างน้อย ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ยังดีขอบคุณครับ
ครับขอบคุณทุกโรงเรียนนะครับโรงเรียนที่ยังไม่นำเสนอก็อย่าเสียใจนะครับ ครับโอกาสนี้เรียนเชิญท่านวิทยากรนะครับได้สรุปครับเรียนเชิญครับผม
เสียดายเนาะ คือเวลาเราได้ฟังจากข้อคิดเห็นที่สะท้อนเนี่ยมันเป็นความรู้สึกที่ ที่บริสุทธิ์ใจที่ท่านบอกว่าอยากให้เกิดการเปลี่ยนแปลงซึ่งจริงๆเนี่ย ถ้านักพัฒนาเขาบอกว่ามันก็อาจจะยังไม่มีอะไรดีที่สุด ถ้าเป็นนักพัฒนาที่แท้จริงมันก็จะต่อยอดไปเรื่อยไง มันพอคนที่มาก็ทำอะไรได้เยอะแต่ว่าคนใหม่มาไม่ใช่ว่าเขาจะไม่ไม่ทำนะก็จะต่อยอดกันไปเรื่อยนะครับมันความคิดก็เหมือนกันนะครับ นักพัฒนาต้องมีการเปลี่ยนแปลง สิ่งที่มีอยู่ให้มันดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ นั่นก็คือความเห็นนะครับอีกอันหนึ่งก็คือว่า เมื่อเราได้มีโอกาสไปศึกษาเรียนรู้เนี่ยให้ตระหนักถึงว่า ถ้าเรามีโอกาสเนี่ยต้องทำให้มันดีกว่าที่เขาไปดู ดีในมุมใดมุมหนึ่งเพราะเราไปดูมาแล้วไงถ้าเรามีโอกาสเราต้องปรับ ปรับแล้วประยุกต์ให้มันเข้ากับพื้นที่ของเรา หลายโรงเรียนที่พูดถึงเรื่องของการเกษตรหรือเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยผมว่าตรงนี้คงจะต้องก็ต้องมีนะที่บ้านผมเนี่ย ผมมีพื้นที่ส่วนหนึ่งนะที่บ้านมีพื้นที่ประมาณสองงานเนี่ยเขาก็มีพื้นที่ส่วนหนึ่งสำหรับปลูกผักนะ มีปลูกผักกินเอง เขาบอกว่าเวลาทานอาหารเนี่ย ถ้าจะดูแลสุขภาพจริงๆเนี่ยผักผลไม้เนี่ยครึ่งหนึ่งของอาหารอย่างอื่นนะ แล้วสุขภาพจะดี แต่คำว่าผักเนี่ยเดี๋ยวผักตลาดก็เจออีกนะ <laughs> ทำไมมันสดนะครับ เพราะมันจุ่มในอะไรฮะ มันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะทำไมเนื้อมันแดงทำไมมัน ปกติเนื้อเยอะงอกเดี๋ยวมันก็เน่าใช่ไหมของเขาทำไมมันสดมันแดง มันผักผลไม้เนี่ย ถ้าทานได้ประมาณสักครึ่งหนึ่งนะ สุขภาพจะดีอันนี้คือความเชื่อของคนที่เขามี สุขภาพดีและอายุอายุยืนแต่เรากินเนื้อนะ ผักไม่ค่อยมีหรอกครับ มันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับ แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยถ้าเรา ได้ข้อคิดดีๆเนี่ยก็คงต้องเอาไปปฏิบัติเริ่มให้เด็กเขาได้มีความรู้อย่างเดียวกันต้องทำงานเป็นด้วยนะครับ ถ้ากรรมการนักศึกษาเข้าใจอย่างนี้โอเค บางแห่งส่งให้มาเรียนหนังสือได้บ่มาเฮ็ดนาเฮ็ดหน้าเฮ็ดสวนผมว่าว่าไปคนละควบนะครับ แต่จริงๆเนี่ยมันฝึกให้เด็กทำงานถ้างั้นจะให้เขาทำงานเป็นยังไงนะครับ มันเป็นกิจกรรมที่ให้เขาได้ฝึกนะครับ ต้องทำทุกอย่างขัดห้องน้ำอะไรต่างๆทำเพื่อเพื่อให้จิตใจของเขาเนี่ยได้ทำในสิ่งที่เป็นส่วนรวมได้จิตอาสาเห็นไหมครับต้องทำ ทำงานส่วนรวมต้องทำปลูกผักทำ โรงเรียนที่ผมไปเนี่ยทำงานเองนะครับประมาณเจ็ดโมงครึ่งเนี่ยไปอยู่ในพื้นที่ตัวเอง แล้วก็มีคนไปตรวจ ใบไม้เนี่ย เรียบร้อยมากในตอนเช้าตอนเที่ยงไปดูอีกที เพราะเขาดูแลต้นมะม่วงบริเวณนี้ต้องไปเก็บใบไม้ในตอนเที่ยงเก็บไปไหนฮะ แยกส่วนเพราะใบไม้เนี่ยมันเป็นปุ๋ยคอกได้เป็นปุ๋ยนะปุ๋ยหมักได้ถ้าทำถ้าทำเป็นระบบนะแล้วก็แพ็คเป็นกระสอบกระสอบไอ้จากปุ๋ยหมักก็มาใส่ ปลูกพืชที่ไหนล่ะมันจะงามถ้าไม่ใส่ปุ๋ยใช่ไหมครับ มันก็หมุนกันอย่างนี้ไหมมันก็มีครบวงจรนะครบวงจรอันนี้คือก็เป็นความรู้ทั้งหมดในโรงเรียนเนี่ยมันให้ทั้งความรู้ความคิด นิสัยและการปฏิบัติเพื่อจะอยู่ในสังคมอย่างดีเพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องออกแบบทุกๆเรื่องทุกๆด้านนะครับแม้กระทั่งความสวย งามเรื่องอาคารสถานที่สวนหย่อม เพราะเราถือว่าถ้าจากบ้านมาโรงเรียนให้เขามีความสุขเนี่ย ทำยังไงให้ลูกหลานมีความสุขต้องนึกถึงต้องอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดีและอยู่กับการบริหารที่ดี นะครับพูดได้ง่ายก็คือว่าไม่มีใครอยากอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ไม่ดีเลย ถ้าท่านอยู่โรงเรียนดีเด่นท่านก็ภูมิใจไปนะครับ แต่ว่าโรงเรียนข้างเคียงโรงเรียนเฮาอะนะพอเห็นไหมครับเขาก็อยากอยู่โรงเรียนดีๆทั้งนั้นนะเพียงแต่ว่าการบริหารเนี่ยมันต่างกันเรื่องการบริหารจัดการมัน